นมตัดสาพควาโตโคโนมแบบพระผู้มีพระภาเจ้าพระองค์น ah ั ah ้นอะระโตซึงเป็นผูกลจากิเลสสำมาสังพุทธัดสัรัสรู้ชอบกดยโดยพระองค์เอง ภัตเาพระขาวโตขอนมแบบเพ่ผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอาราโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสำมาทัมพุทธาพระสรู้อปโดยโดยเพระองค์ อราระโตซึ่งเป็นผู้กลยจากกิเลสสมมาสมพุทธัสสาตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ันตังเอวังกั a ลนุกิติสัตว์อภพกขะโตก็กิติสัตอันงามขอพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นได้ฟุ้งไปแล้วดังนี้ว่ากิติปิโสภะ นนพระผู้ีพระภาคเจ้านั้นอรหังเป็นผู้ไกลจากกิเลสสำม,มาสำพุทธเป็นผู้่รัสรู้ชอบโดยด้อยพระองค์เอ เาระสมปนเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและการะสุขโตเป็นผู้ไปแล้วด้วยดีโลกาวิถูเป็นผู้รู้กอย่างแจ่มแจ้งอนตุตาร เป็นผู้สามารถฝึกผู้รุษดที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าสัตว์เทวมนุษย์สานังเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพูดเธอเป็นผู้ เป็นผู้ปริกาศด้วยธรรมพระควุวะติเป็นผู้นิความเจริญจำแนธธรรมสังสอนสัตว์ดังนี้แล